ไม่ใช่ทุกอย่างมันต้องเจอแต่ว่าเวลาเข้ามาเช็คป่ายเพื่อนจังหวะนี้เพนไล่ล้ำออกมาเห็นนะเห็นนะไอ้ซุ่มอยู่นะฮะโอ้โหนะ มาโอ้โหจังหวะนี้เข้ามาแล้วคุยไปก่อนยังไงไปกันแล้วเก็บไวโอเลตก่อนไวโอเลตพยายามจะกิ้งหนีออกมาทำ damage คิดที่อยู่ในป่าโดนนี้ล้อมหน้าล้อมหลังเพื่อนทำไมไปเลนล่างกันสองคนอย่างนี้
โอ้มาตีฟิงเกอร์มาจังหวะอย่างนี้นะอิสเม่หรือไงว่าอิสระเลยอยู่กลางมาพิวขึ้นมาจะพ้นแต่ไม่พ้นหน้ากดแช่แข็งจะไปเออจะได้กดขึ้นไปกันนะกดมากดกลับไปกดสโลฟิงเกอร์ skill หมดไปแล้วตัดสินใจเข้าถึงไม่มีแทงแต่คุณจ่าย skill ไปหมดแล้วเหมือนตัวฟรีตัวหนึ่งยังไงครับ จอมมี่ไม่โดนดึงฮะรอดไปครับผมอู้แต่ว่าอ้าวจอมมี่โอ้ my god
สวัสดีครับผมจอร์จจากช่อง George Studio ฮะ วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันนะครับผม ROV Creator นะฮะในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผมเป็นคู่ระหว่างนะฮะสีน้ำเงินนะฮะ KhayFanEsport นะฮะปะทะทีมอะไรนะขายฝันกันอะไรนะ ลืมแล้วนะฮะขออภัยด้วยนะขายฝันกับไก่น้อยผมชอบไก่น้อยอยู่นะฮะ ไอเชิญเด็กเชิญนะยังกูก็มานะกูจะติดเด็กที่เบลแต่กูร้องนะฮะ ช่วงนี้ฟังแต่เนี่ยก่อนนอนคืนนี้ช่วยฉันรวมไป go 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 ไอหาอีกทีมไม่เห็นมีไหมงงไปหมดแล้วเนี่ย เบาได้เบา กูกดโกแล้วนะค่ะโอเคค่ะ บอกเลยนะฮะขายฝันนะผู้หญิงเยอะเหลือเกินนะฮะ ขายอะไรผมก็ซื้อ ผมบอกเลย
Blue team's turn to ban.
หมายถึงขายของอะไรอย่างนี้กันลึกเลยบ้านะฮะ นะฮะหยอกหยอก เล่นนะครับผมนะฮะ
Red team's turn to ban.
อ่ะ แบนมาครับผม ในส่วนของ นะฮะเวลาเห็นผู้หญิงอยู่ในทีมแล้วมันชื่นใจอะครับผมน้องๆจิตใจมันกระชุ่มกระชวยแล้วครับผมนะฮะ ทีมผมนี่แม่งไม่มีผู้หญิงเลยนะฮะ อีกคนทอมอีกคนเพศที่สามทั้งนั้นเลย กูเพียนะฮะหาผู้หญิงอยู่ทีมไม่ได้ยังว่าอีกคนนะครับผม หยอกหยอกล้อเล่นนะครับผมอ่ะKhayFanEsport แบนตัวแรกครับผมของซาต้าเมด ยอดนิยมนะฮะเคลียร์เลนไวแล้วก็ solo queue ได้ถ้า combo ติดเครื่องฟิตสตาร์ติดเมื่อไรรู้เรื่องนะครับผมนะฮะ แบนตัวนั้นจริงเหรอน้องๆไม่ใช่มั้ง
Blue team's turn to ban.
ลิเตอร์ครับผม offlane ยอดนิยมฮะโดนแบนฮะเราจะไม่เห็นท่างัดกระชากหน้าของลิเตอร์ฮะเกมนี้
Red team's turn to ban.
แบนซิปครับผม support สายอมแล้วดูด อมแล้วดูดเคยกิน
Blue team's turn to pick.
แล้วผม โดนโซดาบอกไม่เคยกินไอติมมาเคยกินแต่อย่างอื่นที่เป็นแท่งเหมือนกัน แบนตีมี่ครับผม support เกมพีเนี่ยโดนแบนไปเลยคู่ นี้ที่ผมพากไป
Red team's turn to pick.
แบนนะฮะตัด ตัวเรียกว่าตัวยอดนิยมนะฮะตัดกันได้สวยงามฮะเหมือนเดิมนะฮะรายการ ROV Creator เราก็สนับสนุนให้คุณใช้ความ create กันแต่กูดูจากทรงแล้วไม่เน้น create แล้วแม่งจะเอาแต่รางวัลที่หนึ่งกันแต่ละคู่นะฮะ สู้กันเหลือเกินอย่าลืมนะฮะ ยังมีรางวัลให้สำหรับคน create นะฮะตอนนี้มีเท่าที่ผมเห็นนะฮะไก่น้อยนะฮะ คะแนนนำอ้อใช่ไก่น้อยเมื่อวานเล่นแบบ create นะครับผมนะฮะ เอาแรปเอาไม่ใช่เอาแรปเอาอะไรนะเอาแฟดไปป่านะครับผมข้างๆก็จัดว่าแหวกอยู่นะฮะไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะครับผมได้คะแนนไปนะทีมไก่น้อยนะฮะ วันนี้ไก่น้อยหยิบเอลสูมาครับผม carry ยังครับผมชี้ไว้เฉยๆนะฮะแต่ pick ตัวแรกมาก่อนนะขายฝันเป็นเพลนนะฮะ mage ที่แรงแล้วก็เขาเรียกว่าค่อนข้างมี mobility ที่ไกลเลยนะฮะกระโดดทีบินเกือบครึ่งโลกนะฮะครึ่ง map ได้เลยนะฮะ ยังไงฮะจะเลือกลัมเบอร์หรือเปล่าหรือยังไงคิดอยู่ฮะ support ยังฮะเลือกมาเป็นเบลดัมครับผม เปิดเบลดัมก่อนนะฮะแล้วก็ไก่น้อยเปิดเบลดัมแล้วก็ต่อด้วย โอเมนนะครับผม บอกว่า เปิด support กับ offlane ถ้ามองแบบผืนๆนะยังไม่มองว่าเขาอาจจะมีอะไร create นะนี่ผมมองแบบ คนปกติเขาเล่นกันนะตอนนี้อาจจะเป็นเบลดัมโรมมิ่งไปก่อนนะฮะ ยังไงฮะตัวนี้เปิด carry หรือเปล่าครับผม ยังไงฮะเขาไม่เปิด offlane ตู้ฮะเหมือนไม่รีบฮะแต่ว่ายัง มีอะไรลกเหรอครับผมเอเลนดอร์ฮะ ก็ถ้าเอาเอเลนดอร์มานี่ก็บอกเลยว่านะฮะ carry ต้นเกมกลางเกมโหดหมดขิงทั้งเกม carry 2ครับผม เยโด เปิด carry มา2ครับมันต้องอย่างนั้นขายปาน มันต้องอย่างนั้นฮะเดี๋ยวดูฮะอาจจะเป็นเอเลนดอร์ป่าแล้วก็คาเฟนี่ยืนเลนนะฮะผมแต่ pick carry มาคู่อย่างนี้ฮะ ยอนมาหรือเปล่าฮะผมนี่ FC ยอนนะผมบอกไว้ก่อนผมชอบยอนมากนะครับผมมองว่าเป็น carry ขาตายก็จริงแต่ถ้าเกิดได้ยินยิงนะฮะฝั่งตรงข้ามก็ตายแทนนะฮะ อย่างฮะเซนิเทียเหรอครับผม ยังไงฮะ ยังเชิงอยู่นะยังคลิกเล่นอยู่ยังไม่ล็อกตัวไหนมานะครับผม แต่ว่านะฮะดูฮะผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ค่อยชอบเล่นแทงไม่รู้ว่า คนอื่นจะชอบกันหรือเปล่านะครับผม pick มาเป็นคิกซี่ครับผมเปิด mage มาเหมือนกันนะผมในส่วนของฝั่ง ไก่น้อยนะครับผมนะฮะก็ โอเคครับผมจะบอกอย่างนี้เมื่อกี้ ผมไม่ค่อยชอบเล่นแทงมากผมมองว่าแทงมันเป็นฮีโร่กระสอบทรายนะครับผมนะ แต่เล่นก็ดีคือที่ผมไม่เล่นแทงคือถ้าผมเล่นแทงมันโอกาส win สูงนะครับน้องๆก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นนะโรมมิ่งผมก็เลยจะเอาตัวอื่นมา roam นะฮะมันแข็งเกินนะสงสารที่ฝั่งนู้นให้เข้า นะครับผมผมมองว่าไม่แทงอ่ะมันเหมือนผมมองว่ามันเป็นกระสอบทรายถ้าเกิดคุณแทงไม่เป็นไม่ถูกจังหวะเงี้ยบางคนแทงเข้าไปแบบเพื่อนแม่ง carry ยังอยู่ห่างเป็นกิโลเงี้ยคุณเข้าไปแทงมันแทงฟรีได้นะ บางทีการแทงมันต้องดูด้วยนะถ้าเพื่อนเราโดนผมจะเป็นแทงที่แบบว่า แทงยังไงก็ได้ให้ carry กูได้ยิงและ carry กูปลอดภัยนะหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเกิดกูเปิดโหมดเซียนกูจะเล่นประมาณนั้นนะฮะ ถ้าได้เล่นตัวแทงนะ แต่ไม่ค่อยชอบเล่นนะฮะเบื่อมันง่ายเกินนะฮะมันง่ายเกินชอบเล่นอะไรยากๆขิงนะครับน้องๆ pick มาแบนไป2ตัวครับผมในส่วนของขายฟันนิสปอร์ต อยากก่อนจะขายฟันยังไม่เสร็จเอามานี้ก่อนไก่น้อยก่อนไก่น้อยแบนไป2ตัวก็ในส่วนของ เอเลนกับ ลัมเบอร์นะครับผมก็ยังงงนะแบนลัมเบอร์ทำไมนะครับเพราะว่าผมยังละ อาจจะเป็นแผนของเขานะฮะว่าลัมเบอร์เนี่ยผมมองว่ามันแก้ทางตัว carry นะฮะ หรือว่าตัวล้วงนะฮะเขาอาจจะมีตัวล้วงเด็ดๆหรือ carry ที่ยังไม่เปิดเด็ดๆมานะครับผมแล้วก็ กลัวจะไปคบ carry 2ตัวนั้นด้วยหรือเปล่านะครับผมนะฮะ แต่ในส่วนของขายฝันแบนส่วนมาก็เป็นในส่วนของลินดิส carry ป่าหรือว่าแล้วก็นาคอสป่าได้นะสองทีมนี้น่าจะรู้จักกันในระดับหนึ่งนะครับผม มาดูครับผม ว่าจะยังไง เพราะเห็นตอนเขาพูดคุยกันก็น่าจะปะมือกันมาบ่อยพอสมควรนะจะเป็นแบบว่าทีมล่าเงินรางวัลนะครับผมนะฮะทั้งสองทีมนี้ ใครจะเป็นยังไงนะครับผมกูอยากหันกล้องให้ดูยังไงเดี๋ยวมึงอยู่ท่านี้นะสนะ อ๋อจะได้เห็นไวโอเลต skin ใหม่ไหมเนี่ยน้องๆ แป๊บหนึงนะครับผม ล็อกมาเป็นไวโอเลตนะ
Blue team's turn to pick.
ครับผม carry ที่ก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะเป็นเรียกลูกรักของ GM นะฮะสำหรับไวโอเลตนะครับผม นี่นะฮะ
Mic off. Mic on.
Red team's turn to pick.
จัดไปวัยรุ่น ในส่วนของ pick มาครับผม2ตัวเป็นในส่วนของขายฝันนะ pick มาเป็นฟลอเรนติโน offlane ที่ยังหลุดแล้วก็ยอดที่อยู่ในขณะนี้นะครับเราจะได้เห็นการลำของฟลอเรนติโนหรือเปล่าเกมนี้แล้วก็ คลิสิกนะครับผมนะฮะ บางคนมองเป็นกบจริงๆเป็นกิ้งก่านะดูดีๆนะครับจะมีเพียงผืดที่คอนะครับผมนะฮะซึ่งกบไม่มี นะฮะมันเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีแล้วก็ wind walk ได้นะฮะเป็นโรมมิ่งตัวที่ผมมองว่าปั่นป่วนพอตัวผมก็ไม่ค่อยกล้าเล่นนะผมเล่นครั้งแรกแบบว่ามันขิงเกินมันโหดเกินก็เลยไม่ค่อยอยากจับตัวไหนที่ผมจับแล้วเก่งผมจะไม่เล่นนะครับน้องๆ <laughs> แล้วผมนะครับเป็นตัวที่โหดนะครับผมมองว่าถ้าเล่นแบบแล้วเห็นหลายคนนะเรามาหยิบได้เล่นแล้วโหดมากๆในส่วนของคีซิกนะครับ ยังไงฮะ ไวโอเลต ก็เล็กไวโอเลตแล้วก็ล็อกล็อกเรียบร้อยครับผมเป็นในส่วนของคิวเลนนะครับผมออกมาล้วงก้นใครหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ wind walk แข่งกันทั้งสองทีมแน่ๆแต่ผมมองว่าบาวดัมเนี่ย pick มาก่อนผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะในส่วนของไก่น้อยนะฮะเพราะว่า มันเป็นตัวที่แบบ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่ชนะตัวกายภาพตีใกล้เกือบทุกตัวสำหรับบาวดัมนะ ต้นเกมนะครับผมท้ายเกมก็วัดกันที่ของกับตำแหน่งการยืนแล้วแต่ต้นเกมอ่ะ ผมมองว่าบาวดัมเนี่ยแพ้ตัวตีไกลเลยแหละนะครับผมอาจจะชนะฟลอเรนติโน
10 seconds remaining.
อาจจะไปยืนกับฟลอเรนติโน offlane เดี๋ยวดูก่อนนะฮะถ้าเป็นผมนะ ผมอาจจะไปยืน offlane แล้วโอเมนไปโรมมิ่งแทนนะฮะ แล้วก็เพิ่งมีคนเล่นนะโปรลีกเฮ้ยโปรลีกหรือดิวิชั่นหนึ่งอาจจะไม่ได้นะเอาโอเมนไปโรมมิ่งแทนจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ว่าจะมีการขิงกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ คือถ้าเกิดเขาเล่นอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็น create และแปลกใหม่ไก่น้อยเนี่ยน่าจะได้ เงินรางวัลไปเลยเพราะแทบไม่มีทีมไหนเล่นความ create หรือแปลกใหม่เลยไก่น้อยเล่นไปแล้ว1เกมตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่ไก่น้อยจะ ได้มากๆเลยถ้าเล่นแบบพี่แหวกอย่างที่ผมบอกนะฮะ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะแต่ขอให้มันแหวกแปลกไม่ easy เหมือนคนทั่วไปเขาอ่านกันได้นะครับผม โอ้โหกบนี่ระดับภูมิภาคด้วยหรือเปล่าเม็ดมาเลยนะฮะเขาเป็นกบอีกแยะบอกว่ามันเป็นกิ้งก่านะฟิสิกส์นะ <laughs> เม็ดฟ้ามาโชว์เลยนะฮะ ยังไงครับผม เขาหน้าโหลดนะ skin ไวโอเลตนะครับผม skin อีสตรีมมันจะเป็นแบบว่ามี skin คล้ายๆ
Arena of Valor.
เริ่มเกมมาผมดูเล่นมาไวโอเลตนะครับผมให้ไวโอเลต
Get ready.
คาเฟนี่ถือปืนเหมือน กันนะ
Minions will be deployed in 5 seconds.
ปืนกลปะทะบ้อง จะบอกไงดีล่ะมันก็ปืนทั้งสองอันนะแล้วมันก็แบบเปลี่ยนปืนได้ทั้งสองตัวนะฮะมีความคล้ายคลึงกันนะสำหรับไวโอเลตแล้วก็คาเฟนี่ฮะ skill กดใช้แล้วเปลี่ยนรูปร่างของอาวุธนะครับผม โอ้มาช่วยคิวเลนนะครับเคลียร์ฟ้านะครับผม เก็บฟ้าให้ไวเลยดอนไม่ใครช่วยแต่ว่า สิครับที่เอาเริ่มมาแล้วผมเป็น ปะทะกันเบาๆนะเลนกลางแต่ว่าเพลงเข้ามาโอ้โหลึกไปไหมครับเข้มแข็งจริงฮะน้องๆผมอยากชอบ นะฮะ เหมือนโดนล้วงก้นมาแบบนี้งัดไปตัวครับผมเอาใส่ห้าวใส่เขาแต่เขาดันเป็นมวยนะฮะอย่าประมาทนะล่วงได้นะ ดูฮะ นะแต่ว่าเคลียร์คลิปออกเลนได้ก่อนฮะแต่เขาไม่ให้ออกฮะไล่ควิดก้นอย่างเดียวฮะในส่วนของเบลดัมฮะ เบลดัมเป็น offlane นะฮะไก่น้อยเล่น basic นะยังไม่มีอะไรหวือหวาตอนนี้ เข้ามาเวทแต่ว่าจังหวะนี้เดินไหลไหลเข้าไปทะลุแพงรอเล่นนะฮะมันแหลกนะฮะผมควรเล่นนะฮะไม่ยอมให้เอาคีไปครับผมในส่วนของเอเลดอร์เปิดมาจะเอาให้ได้ฮะเราเอาไม่ได้ฮะคิกซี่รัดไปเฉยนะแต่ว่าสวนขึ้นมาจังหวะนี้คาเฟนี่ต้องรีบไปช่วยเพื่อนรอดอย่างรอดไหมครับผมการมี buff ฟ้าแล้ว skill cooldown ไว้คิกซี่เข้ามานี้รวบได้2ยังไงฮะประธานก็เดี๋ยวคิวเลนบอกได้รวบเลยเหรอจัดให้ก็ล้วงก้นเข้าไปเอเลนดอร์โดดพ้นหรือเปล่าเพนเข้ามาเติมสวนเอาขึ้นไปฮะจะเอาเอเลนดอร์หรอเพนมาเติมไวมากจังหวะนี้ โอ้โหไฟขิงจริงทั้งสองทีมฮะ สัมผัสได้รู้ว่าเกมนี้ต้องมีมันแน่ๆแล้วนะผมคีเอ็ดไม่รู้แต่ที่รู้มันต้องมีมันนะคิกซี่บอกไงไวโอเลตดึงเข้ามาได้ไวโอเลตมีความช่ำรู้ระยะของ skill คิกซี่ครับผมไม่ให้โดนดึงกลับมาเมื่อสไลด์ออกไปฮะ โชว์ขาอ่อนเลี้ยวขาเข้าไปฮะผมอยากจะซูมไวโอเลตผมยังห้ามหานะเอาไม่อันนี้ไม่ได้ซูมใช่ไหมซูมมันกดไงฮะมันซูมได้แค่นี้ฮะน้องๆนะฮะ
My bullets see you.
ผมเล่นกันได้ดีครับผม ทั้งสองทีมเลยนะฮะก็สนุกจนยังสูสีสกอร์ก็แค่2-1นะครับผมนะฮะ ตอนนี้เราทำการ ยื้อเวลาใช่นะ โอ้ยเลนกลางนี่จะเอากันอีกฮะจดจดจ้องจ้องคิวเลนวิ่งมาก่อนใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบถอยออกไปครับดูว่าเขาซ่อนอยู่ลวกโผล่ลวกสามจังหวะนี้ ก็ไม่ได้ยิงฟรีสปอร์ตครับคิวเลนบอกยิงฟรีใช่ไหมกระโดดเข้ามาต่อแต่ว่าเขามาเติมเหมือนกันครับส่วนของเอเลนดอร์แต่ว่าไฟได้แยกไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมรู้ตัวฐานะ ในจังหวะนี้ฝืนเอาฟ้าไหมครับ ฝืนเอาฟ้าไปยังเอาฟ้าได้ครับผมเพราะเขาอีกฝั่งที่ไม่เลือกที่จะเวทฟ้าแต่เลือกที่จะเข้ามังกรแทนนะฮะ ในส่วนของสายฝันนะ แล้วคิวเลนก็เอาฟ้าไปได้นะครับผมนะ เรื่องไปอะยังไม่มีการเวทหนักๆที่เกิดขึ้นนะเย็บกันอยู่คลิปนะแค่ขนาดยังไม่เวทหนักๆก็ท้ากันเลนกลางแม่น้ำแล้วยังเอาเป็นเอาตายนะฮะสกอร์คิวก็นำขึ้นมานะส่วนของ ไทยวันนี้บอลแต่คิวเลนจังหวะนี้เดินเหนือแต่เหมือนคิติเขาแก้นะครับผมอันติเขากดแล้วเหมือนเขาเปิด map ด้วยโอ้เลือกตัดสินใจว่ามีแต่เบาแล้วผมขึ้นไปจังหวะนี้คลึบโอ้ดีครับ อยู่ในน้ำแต่ว่าคิวเลนก็สวยงามครับผม นะฮะ ดูไม่ออกจริงคู่นี้ใครจะชนะเพราะคุณไม่คุณเลย นะผมนี่ไม่จะวิเคราะห์เขาฮีโร่ยังไงมันแบบครบครันทั้งสองทีมอะจังหวะนี้เพนบอกห้าวนักเหรอสวนกลับไปดินะฮะเป็นเหมือนกันนะไม่ได้เป็นคนเดียวน้องๆแต่ว่ายังไงแลกด้วยชีวิตเรียบร้อยครับผม แลกคนละบัตรสองบัตรต่อยคนละทีสองทีฟลอเรนติโนไล่รับกลางเบาดับมันไม่ค่อยแรงแต่ว่าล่วงอยู่ดีฮะเจอโอเมนอย่างที่บอกไปนะฮะต้นเกมโอ้ไว้เลยก่อนแวนออฟสวนจังหวะนี้ครับตัวออกไปใส่ก่อยมันออกมาก่อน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 อีกแล้วกินแล้วโอ้ยวิ่งไปไม่กูอะไรใช่ไหม มันโหดเกินกูไม่รู้จะผ่านกันแล้วเนี่ยนะฮะโอ้ยครับไล่ก็ต้องโอ้ไปมันชิบหาย ขิงทั้งสองทีมมันต้องอย่างนี้ครับหมัดแรกหมัด ซีซั่นหน้านะผมจะมีรางวัลให้ทีมที่บวกกันอย่างนี้นะคู่ที่บวกกันอย่างนี้นะบวกกันมันอย่างเงี้ยเนี่ยเอาเงินรางวัลพิเศษไปเลยทั้งสองทีมนะฮะคู่ไหนไฟกันมันโอ้แต่มันจริงฮะไม่แหลกด้วยแต่ตอนนั้นมาแหลกตอนนี้ไม่เป็นไรให้อภัยได้ฮะ ตอนนั้นไม่แหลกฮะบวกกันมันจริงหมัดแรกหมัดแรกไม่คนพากไม่รู้จะพากไงเลยนะฮะ หมัดขวาแรกหมัดซ้ายผมมันสะใจเนี้ย นะครับเพนจังหวะนี้ล้วงเข้ามาลุกไวครับมือไวกิบนะฮะแต่คิกซี่ก็มือไวเหมือนกันนะฮะเปิด ulti ขึ้นไปนะฮะบินล่องลอยกับหมู่บ้านนะฮะผมไวโอเลตมารับกลางไป2-3 ตัวครับผม ขิงจัดนะน้อง อายุอะไรวะนี่ครับมังกรนะการเงินนะสกอร์ kill ขึ้นนำไปหน่อยแต่ก็ยังห่างไม่มากนะ8-6เงินนำประมาณ 10,000 ไม่ถึงหมื่นดีนะผมจะไม่ให้เขามังกรด้วยความเป็นบาด้าครับพอเลยยิงแค่ไม่เข้าต้นเกมนะแต่ก็เก็บมังกรไปได้อยู่ดีเพราะว่าจำนวนคนที่มากกว่าไวโอเลตเลือกที่จะไปเคลียร์เลนบนฮะ บาด้าขึ้นจะมาโซนดูเห็นในไวโอเลตอยู่ใช่ไหมฮะ บาด้าเนี่ยที่ผมบอกไป skill นั้นมันอาจจะชนะตัวที่ใกล้ ใช่กายภาพที่ใกล้ก็จริงแต่ว่า skill งัดของมันเนี่ยฮะเนี่ยฮะมันปวดมากฮะมันกระดกเปลี่ยน position คู่ต่อสู้นะฮะผมเข้าไว้ฮะจังหวะนี้โอเมนบอกมารับหิวเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวฮะแต่เขาก็บวกเลนกลางเหมือนกันแต่มันดันแหลกฮะเลนกลางเอาขึ้นไม่ได้ฮะแลกกันไปครับผมวันละศพ ทีมละศพแต่ว่าได้ป้อมกลางครับผมในส่วนของขายฝันที่สปอร์ตฮะกับเหมือนกำไรนะเท่าที่ผมดูตอนนี้คือขายฝันที่สปอร์ตจะได้กำไรมากกว่าอยู่นิดนึงนะแต่ว่าโอเลนพยายามฝืนนะป้อมบนจะได้หรือไม่น่าจะได้นะฮะไม่มีคนมากำจังหวะนี้ก็เรียกว่าเอา ป้อมคืนไปให้ได้ส่วนของทีมนะครับผม โอ้แต่ว่าเลล่าก็เขาโดนไปแล้วไม่เห็นไม่ทันพลาดจริงครับมันเถื่อนจริงๆครับคู่นี้นะฮะ เก็บไปได้อีกเหมือนกันนะฮะในส่วนของ ทีม ขายฝันนะครับผมเก็บกันมันนะสูสียังสูสีเหมือนกันเงินก็ยังนำกันไม่มาก50,000นิดๆนะฮะ ต่อคิวใกล้เคียงกันนะผมยังคุมแบบ กันก็ไม่มากนะผมมองว่าคุมไปประมาณ 55% ในส่วนของขายฝันนะ 45% เป็นส่วนของ ไก่น้อยยังคุมเลนไม่ได้ฮะคิวเลนยังโชว์ความห้าวหาญครับผม ก็หลายคนอาจจะมองว่าคิวเลนมันแพ้ทางคิกซิตนะฮะเวลาคิกซิตเปิด ulti เห็นนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับผม ทุกอย่างมันมีวิธีการแก้ครับผมนะมันก็แก้กันไม่ได้นานนะแก้แป๊บไม่แป๊บอะยังเห็นอยู่ฮะ นะครับผมแต่ก็นะครับผมมันไม่ใช่ทุกอย่างครับผม แต่มันก็แก้แหละครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไม่ใช่ทุกอย่างมันก็ต้องเจอแต่ว่าเวลาเข้ามาเช็คป่าให้เพื่อนจังหวะนี้เพนไล่ล้ำออกมาเห็นนะไอ้ซุ่มอยู่ นะฮะโอ้โหนะฮะ มาโอ้โหจังหวะนี้เข้ามาแล้วคุยไปก่อนยังไงไปกันแล้วเก็บไวโอเลตก่อนไวโอเลตพยายามจะกิ้งหนีออกมาทำ damage คิดที่อยู่ในป่าโดนนี้ล้อมหน้าล้อมหลังเพื่อนทำไมไปเลนล่างกันสองคนอย่างนี้ ไก่น้อยเรียบร้อยฮะลมหายใจไปเบาๆฮะ เป็นลมเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ผมมองว่าเสียหายนิดหน่อยนะฮะได้มา ก็ได้เหมือนกันแหละแต่ได้ไม่เยอะฮะ
Double kill!
ได้เหมือนกันได้มา2ตัวเหมือนกันนะครับผมก็บวกกันก็ บวกกันนะแต่ว่าเอาเพชร
A red team tower has been destroyed.
กำลังไล่ฮะเจอชั่วข้างหลังก่อนนะครับผมนะคิวเลนตามมาเก็บให้ประมาทไม่ได้ฮะเผลอแป๊บเดียวนี้เสียวรอบก่อนนะเพราะเกมนี้มีคิวเลนฮะ
A blue team tower has been destroyed.
โอ้ ยบวกกันมันมากครับคู่นี้ฮะ7 นาทีบวกกันไปแล้วนะฮะ
Shut down!
จะ25ศพแล้ว24ศพนะครับผมนะเฉลี่ยนาทีละ2ศพแล้วฮะตอนนี้ shutdown ไปครับผมนะฮะเพนเอ้ยไม่ตัวไหน shutdown ในคิวคุณรัวมากนะโอเมนโดน shutdown ไปนะครับผม ก็คิวตอนนี้สูสี ไฟกันมันจริงๆเลยคู่นี้เนี่ย ยังไงฮะบอลดำงัดสูงขึ้นมาครับไวโอเลตออฟหัว
Shut down!
หมอบเลยฮะจังหวะนี้เอาคืนมาเก็บคืนได้เมื่อกี้โดนเก็บคืนโดนเก็บที่เลนบนนะไวโอเลตขอเก็บเอเลนดอร์คืนบ้างนะฮะเพนห้าวหาญวิ่งมาแต่ว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดเหลี่ยมเพื่อน จังหวะนี้ผิดเหลี่ยมนะครับผมประมาทนะผมมองว่าเพนเล่นประมาทเล่นห้าวเล่น คำว่าห้าวกับคำประมาทจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะเมื่อกี้ผมมองว่าประมาทเกินนะครับผม ไงครับคิวเลนบวกกันมาจริงๆคู่นี้
Ultimate!
เรียบร้อยครับผมเก็บไปได้คิวเลนไหลฮะ stick กันมาได้ดีครับผมในส่วนของสติ๊กแล้ว สติ๊กเดินเกมกันได้ดีนะครับผมนะไม่สติ๊กตั้งแล้วครับสติ๊กเดินเกมในส่วนของไก่น้อยฮะ ยังไงฮะช้าฮะแต่ว่าไล่รับ ไม่ทันได้ป้าครับล่วงไปก่อนนะพยายามจะไล่แล้วนะเข้ามาในกลางวงยังไงก็ต้องไล่แล้วฮะ ไล่ดอกเห็นแต่ว่าคิวเลนนะเห็นจังหวะที่คนน้อยกว่าเบาดำชิงเปิดไปจังหวะนี้สกินสูงแค่2ทีว่าจะเก็บไว้ไม้เนี้ยไม่หันหลังหันหน้ายิงฮะแต่ก็ ไม่ไหวอยู่ดีฮะ
A blue team tower has been destroyed.
คิวเลนทำหน้าที่ได้ดีนะฮะในส่วนของไก่น้อยเห็นสมาชิกทีมนี่ว่า
Double kill!
ได้เปรียบกว่าชิงเดินเกมใส่ เลยครับผม
A blue team tower has been destroyed.
งัดได้ สวยครับเปิดผมมองว่าเป็นคนที่เปิดแล้วก็ใช้ ulti ได้สวยในส่วนของเบลดัมผู้เล่นนะฮะ อ่านว่าอะไรนะฟิตคุงหรือเปล่านะครับผมนะ เล่นได้ดีครับผม
A blue team tower has been destroyed.
ได้ ป้อมบนเป็นอย่างนี้ในส่วนของโอเมนะครับผมนะฮะ โรมิงต้องเล่นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ เปิดให้เพื่อนนะฮะผมอยากกลัวแล้วเพื่อนก็ต้องเดินตามคือมันต้องมูฟไปด้วยกันนะฮะไม่ห่างกันเกินนะฮะจังหวะนี้ครับผมมีคนเนียนฮะ ดาร์คสเลเยอร์ครับผมไม่เหมือนจะน่าจะรู้แหละแต่น่าจะทำอะไรไม่ได้เพราะโดนดู map อยู่นะครับผม ผมมองว่าผู้เล่นระดับนี้เขาต้องรู้อยู่แล้วเขาต้องดู map ว่าอ่านเกมได้อยู่แล้วว่าฝั่งทำอะไรนะ หาครับผมปีเสื้อบินปั๊บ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 ไปนี่ลำแสงปล่อยไปไม่มีอะไรเคลียร์คลิปกันไปทั้งสองฝ่าย ไงฮะอินดอร์ มีนะตอนนี้เริ่มนะฮะเริ่มเดินคุม map แทนแล้วตอนนี้ map นะฮะ 70% ผมมองว่าเป็นในส่วนของ ไก่น้อยคุมไว้ได้แล้วนะ score kill ก็นำไป13ต่อ17ต่อ13นะแล้วก็การเงินนำอยู่ประมาณ 4K นะครับผมก็ได้เปรียบ ระดับหนึ่งแล้วครับผมแต่ว่าก็ tower นะครับผมนะฮะนำอยู่2 tower นะแต่จริงๆ tower นี้โดนสกิดไวโอกิ้งเปี้ยงเดียวก็น่าจะแตกแล้วแต่ว่าคิกซี่จะสวยจะเอางะนั้น ยังไงฮะคิกซี่เริ่มจะเปิดที่คิวเลนก่อนเพนพูดไปฮะจังหวะนี้ตัวลมรีบไปหน่อยแต่ว่าพยายามจะรีบเข้าไป นะฮะ damage ปิดไม่ได้ก็โดนเขาสวนคืนนะเพราะว่า ulti พูดไปแล้วนะผมมองว่าเริ่มใจร้อนไปหน่อยนะผมในส่วนของขายฟัน เพนนะเขาเล่นดีแหละครับผมมันเป็นสไตล์เขานะอยู่ต้นเกมแต่ว่านะฮะ บางจังหวะต้องใจเย็นนะก็จะเสียเปรียบแบบนี้แต่ว่าออเรนปาดอกพยายามจะไล่ลัดแต่โอเมนเกี่ยวมาไม่ต้องหนีฮะเข้ากลางแต่ไม่มีคลิปจังหวะนี้ครับ ติด slow motion ฮะ
Legendary!
สี่กันบ้านน่าจะไม่ทันนะกันคนเดียว สี่เปิดสวยแล้วเมื่อกี้แต่ว่าคนละเหลี่ยมกับเพนอ่านน่าจะอ่านเหลี่ยมผิดนะน่าจะแบบใช้จิตวิญญาณกระโดดไปผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นแบบนั้นนะผมชอบใช้จิตวิญญาณภาคในการเล่นพยายามจะกันบ้านแล้วเพนกระโดดขึ้นมาพยายามจะเคลียร์คลิปก่อนแต่ก็ไม่ไหวครับผม
Legendary!
ล่วงลงไปนอนกับพื้นนะ ชีวิตนี้กันบ้านนะโอ้โหล้มละเนระนาดกัน3ตบแล้วน้องๆนะฮะโอ้โหดูฮะ ความสามารถแล้วสุดยอดทั้งสองทีมครับผม มันนะคู่นี้ผมมองว่า จบไวจริงแต่แบบหมัดแรกหมัดหมัดแรกหมัดกันอยู่พักหนึ่งนะ ก็ แสดงความยินดีกับในส่วนของไก่น้อยนะครับผมเข้าไปในรอบ4ทีมสุดท้าย best of 3พรุ่งนี้ เจอกันครับเล่นดีมากๆนะครับเล่นชอบผมจริงๆผมก็แอบส่องทีมขายฝันเล่นมาแล้วถึงผมอาจจะไม่ได้พากนะครับผมแต่ผมก็แอบส่องทีมเขาได้พากป่าวว่าขายฝันวันนี้จำไม่ได้ <laughs> แล้วคือเล่นดีชอบขายฝันแล้วก็เอ้ยไม่ขายฝันไอ้ไก่น้อยแต่ขายฝันนะผมดูแต่ไม่รู้ผมพากหรือเปล่านะแต่ผมเพิ่งมาพากขายฝันเพิ่งดูก็เล่นดีจริงๆเล่นดีทั้งสองทีมแต่ว่ามองว่า เนาะ MOBA มันแค่แบบวินาทีนะครับผมมองว่าเป็นทีมที่แบบเป็นมวยทั้งสองทีมนะครับผม ชั้นเชิงบวกกันมานะเรียกว่าคู่นี้เป็นแบบ best ได้เลยตั้งแต่ผมดูมาก็ fight กันสูสีแล้วก็สนุกมากครับขอบคุณทั้งสองทีมด้วยที่มาร่วมสนุกแล้วก็ fight กันมากตบมือให้ทั้งคู่ครับผมเยี่ยมนะครับผมก็เสียใจกับทีมไหนมันที่ตกรอบไปแล้วก็ยินดีกับทีมไก่น้อยเข้าไป ชิงสี่รอบสี่ทีมสุดท้ายวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน ช่อง George_gentleman นะฮะถ้าชอบ <laughs> ไม่ใช่ George Studio ชอบใจเยอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมจะผลิตรายการแล้วก็คอนเทนต์อย่างนี้ฮะ ขอรายการที่แบบลักษณะให้เงินรางวัลจะพยายามกระจายให้ทั่วถึงนะสำหรับผมเป็นคนที่มองว่าอันที่หนึ่งเนี่ย มันก็คนจดจำจริงฮะแต่ว่าผมอยากให้แบบเป็นกำลังใจให้คนที่ไปไม่ถึงที่หนึ่งนึกออกไหม รายการผมก็จะเน้นตรงนั้นแล้วก็เน้นความ create เพื่อผมมองว่าความ create มันจะทำให้แบบว่าสร้างสรรค์อะไรได้แปลกใหม่แล้วก็ advance มากกว่าไม่หยุดอยู่กับที่ไงก็เป็นกำลังใจทั้งทีมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย